อ่าโอเคฮะ ตอนนี้เรามาเดินเล่นกันอยู่ที่ Walking Street นะฮะ เห็นเขาว่าย่านนี้มีของเด็ดของดีนะฮะ ต้องมาลองพิสูจน์กันในเกมนี้กันหน่อย คนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห แสงยังสวย เออ ลืมบอกครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน gta Real Life ประเทศไทย
อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาแอบส่องสาวกันในย่านใจกลางเมืองนะครับผม เฮ้ย แท็กซี่ ไป โอ้โห ไม่จอด
ตัวนี้เขาไม่ใช้ iPhone กันแล้ว นี่เขาต้องใช้อันนี้ Supreme มือถือ Supreme เฮ้ย ถ่ายอะไร ถ่ายอะไร ถ่ายอะไรเขาห้ามถ่ายรู้ป่ะเนี่ย รู้เปล่า
วันนี้วันดีต้องมาทำบุญ อืม กด E กราบพระ ทำบุญเสร็จก็มาทำบาป วิ่งไล่นกต่อเลย อยากรู้ spacebar ไว้ทำอะไร ต้องกดย้ำๆ อืม โอ้โห ทำเสมือนเลย เสาชิงช้า สวยมาก
กดสูตรปล่อยเรือฮะ เรือ Supreme เนี่ย นะ มา เดี๋ยว เอ้า มันไม่เป่าลม
มีสำล้อด้วย โอ้โห สุดยอด ไม่ต้องทอนนะครับพี่ ผมรวย อ่า โอ้โห
เราไม่ต้องซื้อนะฮะ เรากดสูตรเอา เรือดำน้ำ
มา ไปกันเลยครับผม มา พี่วิน ขึ้นท้ายมา เฮ้ย อ้าว ดึงทำไมล่ะนะ เฮ้ย เชิบโลบต่อย โอ้โห เงินร่วงด้วย ขอบคุณนะครับ เยี่ยม อย่างนี้ต้องสวมรอย อืม ปักซอยไหมพี่ ปักซอย ไปปักซอยไหมครับ ปักซอยยี่สิบ ไปเลย อ่า เสกปืนมาต้องลอง ฟ้าบ ที่ได้ดูกันไปเมื่อกี้นะครับผมก็เป็นตัวอย่างโปรเจกต์ใหม่ที่พวกเรากำลังจะทำนะครับผมนั่นก็คือ GTA in real life ประเทศไทยนั่นเอง
มันเป็นคลิปที่พวกเราอยากอยากทำมานานแล้ว มันเหมือนเป็นสานต่อความฝัน คือผมอะเคยทำคลิป GTA ชีวิตจริง
ต้องบอกว่าตั้งแต่ช่องเก่าเลย
ตั้งแต่ OVERACT ยังไม่มีหก
เออ
ปีที่แล้ว อ่าไหนลองดูประมาณนี้
อ่า
นี่ฮะ ตอนนั้นคืออุปกรณ์ยังไม่มีอะไรเลย
อ่าทำกับเพื่อนๆสนุกสนุก
ใช่ใช่
อ่า
ประมาณนี้ฮะแต่ตอนนี้ผมว่าเราน่าจะพร้อมกันแล้ว
ฮะ
ที่เราจะทำโปรเจกต์นี้ให้แบบจริงจังขึ้น
อ่า ซึ่งเราก็วางแผนนะครับที่จะซื้อของใหม่เลยนั่นก็คือ GoPro กับกันสั่นนะครับเพื่อเอามาใช้ในโปรเจกต์นี้เลย
ทางร้านครับใจดีมาก support OVERACT เลยครับ คือตอนแรกกะจะซื้อใช่ไหมแต่ทีเนี้ยทางร้านเทพ
อ่า
Gadget support กล้อง GoPro ให้เรามาใช้ในโปรเจกต์ GTA ในชีวิตจริง หลังจากนั้นเราก็เลยเดินทางไปที่ร้านเทพ Gadget นะครับ เพื่อไปรับของที่เรา
สั่งไว้ซึ่งพนักงานน่ารักมาก
อยากกลับไปอีก
นี่เลยค่ะ
อ่า
นี่ GoPro แปดนะคะ นี่เป็นเซตเฉพาะคนที่ pre-order ทางร้านเราเท่านั้นนะคะ
อ๋อ
ที่จะได้ ใครไม่ได้ pre-order ไว้ก็สามารถ pre-order มาได้ค่ะทาดา นี่ ในนี้นะคะ ก็จะมีตัว GoPro แปด แล้วก็ตัวนี้จะเป็น accessory ของเขาอันนี้ก็เป็นกระเป๋าเป้ค่ะ
นี่คือเป้เหรอ
มันจะเป็นเป้ได้ยังไง
เฮ้ย
อันนี้ก็กันน้ำได้นะคะ
เมื่อกี้จากอันเล็กๆคือสะพายได้ไม่ได้มาถ่ายแฟชั่นนะ
คือปกติถ้าซื้อ GoPro ในห้างเนี่ยก็จะไม่มีอย่างนี้ให้
ไม่มี ปกติถ้าจะซื้อก็จะได้เฉพาะตัวนี้ไป ตอนนี้เขาพัฒนากันสั่นเป็น Hyper Smooth สองจุดศูนย์แล้วก็มีโหมดที่
อืม
Boost ให้มันนิ่งเข้าไปอีก
ครับ
คือนิ่งอยู่แล้วก็มี boost อีก
ใช่
แล้วก็พิเศษกว่านั้นคือทางร้านมีแพ็กเกจพิเศษด้วย
ค่ะเดี๋ยวประมาณต้นเดือนธันวาทางร้านเทพ Gadget ของเราก็จะมีเซตพิเศษค่ะ ชื่อว่า Travel Pack จะมีเป็นแพ็คหนึ่งกับแพ็คสองซึ่งแพ็คหนึ่งเนี่ยในเซตนี้ก็จะมีอุปกรณ์พร้อมสำหรับการท่องเที่ยวเลยมี Memory Card แบตแท่นชาร์จแบตนะคะ แล้วก็มีไม้ shorty สำหรับอันนี้แพ็คหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นแพ็คสองชุดที่สองเนี่ยจะเป็นเป็นไม้
อืม
three-way ค่ะ พิเศษเฉพาะที่นี่เท่านั้นนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจ gadget นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูสินค้าต่างๆที่ร้านเทพ Gadget ของเราได้เลยค่ะ อยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินนะคะ ซอยลาดพร้าวสี่ค่ะ นอกจาก GoPro หรือ Action Cam แล้วเราก็มีสินค้า gadget ตัวอื่นๆอีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโดรนนะคะ ไมค์นาฬิกาค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาชมที่ร้านได้เลย หรือว่าถ้าไม่สะดวกเข้ามานะคะ ก็สามารถ add ไลน์เทพ Gadget ได้เลยค่ะ at L N W G A D G E T ค่ะ
ขอบคุณครับหลังจากที่เราได้กล้องนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการเลือก location ในการถ่ายนั่นเองนะครับผมเราก็มานั่งคุยกันว่าเราอยากจะเห็นถ้าแบบในเกมอ่ะมี map ประเทศไทยขึ้นมาจริงๆอ่ะมันจะมี landmark ที่ไหนที่เกิดขึ้นในเกมบ้างอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งสถานที่แรกที่เราเลือกที่จะไปถ่ายเลยนั่นก็คือ
สยาม
เรียกว่าใจกลางเมืองแล้วกันนะที่แบบว่าใครก็ต้องรู้จักหรือว่าคุ้นหน้าคุ้นตานั่นเองนะครับผมแต่ก็ถ่ายเยอะไม่ได้นะครับต้องเลือกที่ถ่ายดีๆไม่งั้นเดี๋ยวโดนยามไล่จริงๆก็มี location ที่ถ่ายได้สวยมากนะครับหลายที่เลยที่เราแบบไปยืนมองหรือว่าอะไรเงี้ยเส้นเลยงดงามมากจริงๆ
หลังจากที่โดนยามไล่นะครับ <laughs> เราก็เลยย้ายไปถ่ายที่เสาชิงช้ากันต่อครับ ก็เป็นแลนด์มาร์คจุดหนึ่งในกรุงเทพนั่นฮะ แดดแรงทำให้ภาพมันสวยมากๆ แต่ว่าโคตรร้อน ตอนนี้กำลังถ่ายฉากซื้อหมูปิ้งครับ เพื่อความเป็นไทยไง ในเกมมันซื้อฮอทดอกเราซื้อหมูปิ้ง
หลังจากที่เราถ่ายกันที่เสาชิงช้าเสร็จนะครับเราก็เดินทางกันด้วยตุ๊กๆนะครับก็มีเก็บภาพบรรยากาศบ้างก็ทุลักทุเลพอสมควรในการที่แบบอยากจะได้แบบฉากขับรถตุ๊กๆเพื่อที่จะเดินทางนะครับไปที่วัดภูเขาทองนั่นเองซึ่งบรรยากาศที่วัดภูเขาทองก็สวยจริงๆครับพอขึ้นไปบนยอดนี่เห็นทิวทัศน์เกือบรอบกรุงเทพงดงามมากจริงนะครับผมแต่ว่าติดอยู่แค่ว่าวันนั้นเนี่ยตอนที่เราไปถ่ายเมฆเริ่มเยอะมากครับทำให้เราเห็นท้องฟ้าได้ไม่เคลียร์
พลาดไปนิดนึงนะฮะ อยากให้มันมีฉากพระอาทิตย์ตกในเกม อยากโชว์ความสวยงามของประเทศไทยไง ก็เลยวางแผนกันอีกวันเลยว่าเราจะเดินทางไปที่พัทยาเพื่อถ่ายฉากริมหาดพระอาทิตย์ตก
ซึ่งวันถัดมาแล้วก็ออกตัวกันช่วงบ่ายไปถึงพัทยากันช่วงประมาณสี่โมงแล้วก็เริ่มถ่ายซึ่งภาพก็ออกมาแบบสมใจเดียมากเพราะว่าวันนั้นสวยจริงๆ
คุ้มค่ามากฮะหลังจากที่เราถ่ายกันตรงหาดเสร็จนะครับ เราก็เลย move กันไปถ่ายอีกโลนึงในพัทยา ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งก็คือ
อ่า
Walking Street เรียกว่าเป็นแหล่งรวม
แสงสี
รวมแสงสีสวยงาม
อ่าสวยงาม
ซึ่งภาพออกมาก็คุ้มค่าถ่ายเสร็จก็ไม่ได้เที่ยวต่อ
งดงาม เป็นการขับรถที่ดุเดือดนะครับผมไปแล้วก็กลับทันที
ไม่มีตังค์นอนโรงแรม
วันถัดมานะครับวัน shooting วันที่สามพวกเราก็จะมาเก็บอีกช็อตหนึ่งก็จะเป็นช็อตที่อยู่หน้าบ้านนะครับเป็นช็อตมุกเสริมเข้าไปเตะต่อยตีกับวินช่วงชิงรถมอเตอร์ไซค์จากวินนะครับผมหรือว่ายิง อาร์ พี จี แล้วก็มุกเสกเฮลิคอปเตอร์หรือเรือดำน้ำเป็นวันที่เก็บช็อตที่เป็น ซี จี ทั้งหมดหลังจากที่เราถ่ายเสร็จนะครับผมก็จะมาเก็บในเรื่องของการที่จะแบบว่าสแกน ทรี ดี เก็บ ทรี ดี ของผมเพื่อเอามาทำช็อตปิดนั่นเองและเพลงที่ได้ยินกันไปนะครับที่เป็น theme song GTA ที่มีเครื่องดนตรีไทยเนี่ย
ผมทำเอง มันไม่มีเพลง GTA เป็นแบบดนตรีไทยไง เราเลยต้องทำเอง ในแอปก็แบนจริงๆ ผมทำในนี้มาก่อนในมือถือ มันต้องมีเสียงกลองเสียงฉิ่งไง แล้วในแอปมันไม่มีก็เลยต้องเอาเข้าคอมแล้วก็มาเพิ่มเสียงฉิ่ง เพิ่มเครื่องดนตรีไทยเข้าไปครับ ประมาณนี้
ก็ฝากโปรเจกต์ใหม่ของพวกเราไว้ด้วยนะครับผมพวกเราตั้งใจทำโปรเจกต์นี้จริงๆนะครับผม GTA in Real Life Thailand ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากให้พวกเราเนี่ยไป Real Life กันที่ไหนนะครับที่จังหวัดไหนตำบลไหนที่ไหนคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเลยครับพวกเราอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน
และใครที่ชอบคลิปของ OVERACT นะครับ ก็อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ และกด sub พวกเรานะครับ ไปสู่ สองล้าน subscribe พร้อมกัน
ไปกัน
ปิดคลิป
เอา <laughs>